ในสนามรบไม่ใช่แค่เสียงปืนและเสียงระเบิดที่ก้องสะท้อน ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากที่รู้ก่อนเรา ว่าความตายได้เดินทางมาถึงแล้ววันนี้ The Curated Ten จะพาคุณไปพบกับ 10 สัตว์ที่ปรากฏในสนามรบชายแดน อันดับ 10 เสือโคร่งอินโดจีนในป่าลึกแนวชายแดนไทย กัมพูชาเสือโคร่งอินโดจีนคือนักล่าที่ไม่มีใครอยากเจอกลิ่นคาวเลือดจากการปะทะอาจดึงดูดมันให้เข้ามาใกล้เรื่องเล่าจากทหารพรานระบุว่า บางคนหายตัวไปโดยไม่มีเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว อันดับ 9 ฝูงผึ้งและตัวต่อไม่ใช่นักล่า ไม่ใช่สัตว์กินซาก แต่พร้อมโจมตีเป็นฝูงเมื่อรังถูกรบกวนเสียงระเบิดเสียงปืนใหญ่ เพียงพอที่จะปลุกฝูงผึ้งให้โกรธจนทหารต้องถอยหนีการต่อสู้กับมันคือการวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไม่ใช่การยิงโต้ อันดับ 8 หมาในกลางคืนในสนามรบไม่ใช่ทุกเสียงที่มาจากศัตรูเสียงหอนโหยหวนของหมาในบอกชัด ว่ามีซากอยู่ใกล้นักคุยซากเหล่านี้มักปรากฏตัวหลังความเงียบของสนามรบ อันดับ 7 หมูป่าสัตว์ที่ดูเชื่องช้า แต่ถ้าถูกต้อนหรือยิงพลาดมันสามารถวิ่งชนได้จนบาดเจ็บสาหัสหลายครั้งมันกลายเป็นเหยื่อของกับดักหรือแรงระเบิดและบางครั้งกลายเป็นอาหารจำเป็นให้กับผู้รอดชีวิต อันดับ 6 แมลงวันกลิ่นคาวเลือดคือสัญญาณที่แมลงวันตอบรับทันทีสำหรับนักข่าวสงคราม ฝูงแมลงวันถือภาพแรกที่ยืนยันว่า มีบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว และมันจะไม่จากไปจนกว่าทุกอย่างจะเน่าเปื่อย อันดับ 5 ยุงศัตรูตัวเล็กที่สุด แต่ฆ่าชีวิตได้มากกว่ากระสุนในป่าชายแดนยุงคือพาหะของไข้ป่าและไข้เลือดออกโรคเหล่านี้ฆ่าชีวิตทหารมากพอๆกับการปะทะจริง อันดับ 4 งูพิษบังเกอร์ร้างสนามเพาะเก่าและบ้านที่ถูกยิงจนเหลือซากคือที่อยู่ของงูพิษความเงียบหลังการปะทะคือเวลาที่ดีที่สุดสำหรับมันและบางครั้งเหยื่อของมันคือทหารที่เฝ้ายาม อันดับ 3 สุนัขจรชายแดนพวกมันปรับตัวกับเสียงปืนและกลิ่นคาวเลือดได้อย่างน่าประหลาดบางตัวเฝ้าศพเจ้าของที่ไม่มีวันกลับมาบางตัวคุ้ยหาเศษอาหารในค่ายที่ถูกทิ้งร้าง อันดับ 2 แร้งเมื่อแร้งบินวนเหนือฟ้า ไม่ต้องถามเลยว่ามีอะไรอยู่ด้านล่างในชายแดนแร้งคือสัญญาณแห่งความตายที่ทุกคนเข้าใจตรงกัน อันดับ 1 อีกาอีกา ผู้สอดแนมเงียบของสนามรบมันจำเสียงปืนได้รู้ว่าที่ใดมีซากและมาเกาะบนร่างไร้ลมหายใจ ก่อนที่คนของเราจะมาถึง สงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง และไม่ใช่เพียงมนุษย์เท่านั้นที่รอให้เสียงปืนเงียบลง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดแชร์และติดตามเพจ The Curated Ten เพื่อไม่พลาด 10 อันดับที่น่าขนลุกและน่าสนใจที่สุดจากทั่วโลก